เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ สามสองหนึ่ง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ลุงก็ จะไปหาหน่อไม้ ที่ ป่า เพื่อจะมาต้มเอามาแกง แล้วก็เอามาใส่ขวด ไว้กินในหน้าแล้ง เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าวันนี้ลุงจะได้ไหม อันนี้ก็คือ พาหนะของลุงนะที่จะไปหาหน่อไม้ ก็วันนี้ก็ได้ไปกับพ่อ สองคนบางคนพ่อลูก ไปเราไปกัน
น้ำมันเครื่องเยอะเกิน
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่หมายแล้วนะ เดี๋ยวลุงว่าลุงจะหาแถวนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะมีไหม ต้องลองดู ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมพร้อมก่อน ใส่หมวกใส่ถุงมือ ใส่โม่งเพื่อกันกิ่งไม้ เกี่ยวหน้าเกี่ยวตา ไปพร้อมแล้วเราลุยกันเลย พูดถึงเขาที่นี่นะครับมันก็ จะเป็นกอลวก กอเล็กๆเพราะฉะนั้นหน่อมันก็จะหน่อเล็กนะครับ และอย่างมันจะมีคน มาหาเยอะ เราก็ต้อง มาหาแข่งกับเขา ส่วนมากหน่อใหญ่เขาจะเอาไปหมดแล้วเราก็ได้หน่อเล็ก ก็ดีครับหน่อเล็กๆก็ กินอร่อยดี อ่อนด้วย ครับต้มกินจิ้มน้ำพริกนี่สุดยอด หลังจากหามาได้ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆก็ กลับแล้ว ได้สี่กระสอบปุ๋ยก็พอแล้ว เอาไปทำหน่อไม้ดองบ้างหน่อไม้ถุงบ้าง เอาไว้รอบหน้า เดี๋ยวถ้าลุงมาหาอีกลุงก็จะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมรอบนี้ก็แค่นี้ก่อน บ๊ายบายทุกคน